ไปเลย นะครับ นะครับผม สูนกั๋นนะครับผม นะครับผม นี่ครับผม เพิ่มความนัว ความ ใส่ลงไปแล้วครับผม ลงไปเลย ได้หมดแล้วนะครับผม มันตึงหยอบนะครับผม มาต้นหอมด้วยนะครับผม
เอ๋ซ่า ชวนแดก ชาแนล มาแล้วจ้า
กราบสวัสดีครับผม เจอกันแล้วผมกับเอ๋ซ่าชวนแดกมาแล้วครับผม วันนี้เอ๋ซ่าจะมาทำอาหารเมืองๆ แล้วครับผม วันนี้บ่มีหยังนักครับผม นี่ครับผม คั่วกะหล่ำหัวเปิบครับผม หรือว่ากะหล่ำเนาะ กะหล่ำ เปิ้นฮ้องกะหล่ำหัวเปิบแบบภาคเหนือกั๋นเนาะ วันนี้ผมจะมาคั่วกะหล่ำใส่จิ๊นควายเลยครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นเฮามาดูวัตถุดิบในการคั่วกะหล่ำใส่จิ๊นควายแบบเมืองๆ สูตรของเอ๋ซ่าเลยครับผม ครับผม วัตถุดิบส่วนผสมครับผม กับหลักๆ ก็มีนะครับผม จิ๊นควายเนาะ ผมซื้อจิ๊นควายเป๋นจิ๊นเศษนะครับผม นี่ราคา ห้าสิบ บาทครับผม ต่อไปครับผม น้ำมันพืชครับผม พริกแห้งเนาะ กระเทียมครับผม รสดีเนาะ ขาดบ่ได้นะผม รสดีแป้งหวานนะครับเนาะ แบบเมืองๆ แบบคั่วเมืองๆ ครับ ต๋ามพริกอย่างเปิ้นแก๋งนะครับผม ก็มีฮากับกะปิเนาะ แล้วก็โรยด้วยหอมป้อมเหียแล้วครับผม บ่มีหยังนักครับผม แล้วก็สุดท้ายครับผม เป๋นกะหล่ำเนาะ กะหล่ำหัวเปิบ หรือว่ากะหล่ำหัวเหลี่ยมก็ได้นะครับผม ก่อนอื่นครับผม เฮามาซอยกะหล่ำกั๋นเลยครับผม ครับผม เฮามาซอยกะหล่ำกั๋นแล้วครับผม ก่อนอื่นเฮาผ่าครึ่งนะครับผม แล้วก็เอาใจ๋ก๋างนะครับผม ออกก่อนนะครับผม เพื่อเฮาจะได้ซอยแบบง่ายๆ นะครับผม นี่ครับ มีดก็ใหญ่ล้ำครับผม <laughs> โอ้ มีดก็กะหล่ำครับผม <laughs> ครับผม ก็คือเฮาซอยกั๋นแล้วครับผม นี่ครับผม จะมาซอยขบน้อยนะครับผม เฮาต้องซอยขบใหญ่ๆ นะครับผม นี่ครับ ซอยไปเลย นะครับ นี่ผมคั่วแบบเมืองๆ นะครับผม ต๋ำพริก ต๋ำหยัง ต๋ำใส่แฮ้ใส่หยังนะ แบบเมืองๆ ครับผม ก๋านคั่วเนาะครับผม เดี๋ยวผมขอซอยกะหล่ำสักครู่นะครับผม เดี๋ยวเฮามาซอยจิ๊นกั๋นต่อครับผม ครับผม ตอนนี้ผมก็ซอยกะหล่ำก็จะเสร็จแล้วนะครับผม นี่ซีนสุดท้ายแล้วครับผม ในการซอยกะหล่ำนะครับผมเนาะ นี่ครับผม ต่อไปครับผม เฮามาซอยจิ๊นกั๋นเลยครับผม ครับผม ตอนนี้เฮาซอยกะหล่ำเสร็จแล้วครับผม ต่อไปเฮามาซอยจิ๊นแล้วครับผม นี่เป๋นจิ๊นนี้เสร็จแล้วครับผม ห้าสิบ บาท โอ้โห ได้เยอะมากๆ ครับผม นี่ครับ จิ๊นงัวนะครับผม ว่าจิ๊นควายเนาะ นี่ครับผม สูนกั๋นนะครับผม เดี๋ยวผมเลือกจิ๊นควายเนาะ สามารถเยียะได้หมดนะครับผม นี่ครับเสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาล้างแล้วต่อไปเรามาตำน้ำพริกกันเลยครับผม ครับผมตอนนี้เราซอยจิ้นซอยผักเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนาะแล้วเราไปแช่น้ำเรียบร้อยต่อไปครับผมเอาใส่พริกกับกระเทียมลงไปแล้วครับผมเพื่อเราจะตำพริกแห้งเนาะใส่กะปิแห้งครับผมแบบเมืองๆครับผม อ่าเริ่มตำกันเลยครับผม ตำพริกก็หอมละเอียดนะครับผมเหมือนกับเขาเก่งนะครับผม นี่ผมทำแบบเมืองๆเนาะใส่พริกแห้งใส่ หอมแล้วก็แฮกกะปินะครับเนาะ จะมาคั่วทำแบบเมืองๆนะครับผม ครับผมผมขอตามสักครู่นะครับผมเอามาเดี๋ยวเรามาใส่แฮกกับกะปิกันเลยครับผม ครับผม <coughs> การคั่วกันอย่างเนาะเราจะตำพริกจนจะมาละเอียดนะครับผมเพราะว่าจะให้ มีกาก น้อยๆนะครับเนาะ ตอนนี้ก็หมกพอดีแล้วครับผมต่อไปเรามาใส่แฮกกับกะปิแล้วครับผม นี่ครับผมกะปิครับผม ใส่เล็กน้อยนะครับผม แฮครับผมนี่ครับผมแฮเป็นตัวๆแล้วครับผม นี่ครับผมเพิ่มความนัวความแซ่บ นี่ ใช่ครับผมเอาตามส่วนผสมที่เราใส่ครับผม มือละเอียดกันเลยครับผม ตามหมอกคือกะปิแฮะให้มันละเอียดก็พอแล้วครับผมหมอกหยาบๆก็พอแล้วครับผม ผมขอตามสักครู่ครับเดี๋ยวเราไปคั่วพริกคั่วจิ้นกันเลยครับผม ครับผมตอนนี้ผมตำพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนาะจะฮื้อเนี่ยครับผมพริกจะออกหยาบๆแล้วนะครับผมเพื่อเราจะมาคั่วครับผมก่อนอื่นเราไปตั้งน้ำมันกันเลยครับผมเพื่อจะมาคั่วพริกครับผม เปิดเลยนี่ครับผม ผมคั่วพริกนะครับผมเอาใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับผม ต้องเยอะนะครับผม ต่อไปครับผม พริกที่เราตำครับผมใส่ลงไปแล้วครับผม ใส่ตอนน้ำมันหมาฮ้อนนะครับผมการคั่วเนาะ ถ้าเราใส่น้ำมันตอนฮ้อนนะครับผมมันจะมีกลิ่นควันเนาะ ตั้งเข้าหูดังเขานะครับผม คั่วออกกลิ่นหอมๆน้อยๆนะครับผม ต่อไปครับผมใส่เนื้อแล้วครับผม เนื้อควายครับผมหรือว่าเนื้องัวก็ได้นะครับผมแล้วแต่หรือว่าหมูสามชั้นก็ได้นะครับผม ที่ผมอู้ของช่วงแรกๆนะครับผมเนาะ นี่ครับผมลงไปเลย คั่วไปเลยนะครับผม เร่งไฟเล็กน้อยนะครับผม นี่ครับ นี่ มาคั่วไปจนจิ้นสุกนะครับผม ไปรอจิ้นสุกให้หน่อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาใส่กระหล่ำกันเลยครับผม ครับผมตอนนี้จิ้นก็เริ่มจะสุกแล้วครับผมเรามาใส่กระหล่ำกันเลยครับผม กระหล่ำนะผมเขาแช่น้ำครับผมเราต้องแช่เกลือเลยนะครับผม ใส่ไป ได้หมดแล้วนะครับผมมันดึงหยอบนะครับผมมันโดนน้ำไปนะครับผมกะหล่ำนี้ กะหล่ำนี้เราเติมน้ำในน้ำโคกอย่างเดียวนะครับผมนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่ากะหล่ำนี่น้ำก็ดึงออกเดียวนะครับผม ครับผม เสร็จเรียบร้อยต่อไปครับผม ที่ผมว่าครับผมพริกที่เราตำในโคกครับผม ใส่น้ำเล็กน้อยครับผมใส่เยอะนะครับผมเล็กน้อยนะครับผมเหมือนข้าวแกงนะครับผมแกงต้องใช้น้ำหนักนะครับผมอันนี้เอาคั่วเนาะ เพราะว่าเพื่อน้ำจะแห้งเนี่ยจับพอดีครับผมนี่ครับผม เล็กน้อยครับผม เรียบร้อยต่อไปครับผมใส่ในหม้อแกงนะครับผม นี่ รออยู่พื้นโคกนะครับผม จำไว้นะครับผมพี่ทุกท่าน โคนครับผม โคน ผักไปอยู่ด้านล่างนะครับผมสลับก่อนไปสลับก่อนมานะครับผม นะครับ นี่ครับผม นี่คั่วนะครับผมสักครู่แล้วน้ำก็ จะเพิ่มคนเดียวนะครับผมเพราะว่าน้ำกะหล่ำมันมีในตัวนะครับ นี่ก็คือคั่วกะหล่ำครับผมหัวเปิบเนาะผมมองว่าหัวเปิบหัวเปิบกะหล่ำหัวเปิบมีกอยนะครับผมนะครับ แล้วก็เป็นที่เป็นจุกกะหล่ำหัวใจเพราะว่ากะหล่ำหัวเลี่ยมนะครับผมคนเมืองมาของกันนะครับผมครับผม ก่อนอื่นครับผมผมขอโกนให้กะหล่ำมันหยอกนะครับผมในช่วงท้ายเดี๋ยวเรามาปรุงรสดีแป้งหวานนะครับผมแล้วก็ปิดท้ายด้วยหอมป้อมผักชีนะครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็โกนมา สักพักแล้วครับผมเนี่ยครับผมเริ่มหยอบแล้วครับผมต่อไปเรามาปรุงรสกันเลยครับผมใส่รสดีแป้งหวานกันเลยครับผมเนาะ ต่อไปครับผมแป้งหวานนะครับหรือว่าผงชูรสครับผม นี่เพื่อความกลมกล่อมนะครับผมใส่ลงไปเลย รสดีครับผมเพื่อความอร่อยนะอย่างที่เพื่อความกลมกล่อมนะครับผม เพื่อความอร่อยครับผม ไปเลยครับผม โคนให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับผม มันกระจายออกตัวไปนะครับผมนะครับผม คั่วครับผม คั่วแบบเมืองๆครับผมสูตรของเอซ่านะครับผม นี่ครับ ตอนนี้ส่วนผสมก็เริ่มจะเข้ากันดีแล้วครับผม เดี๋ยวเรารอแห่งสักครู่ครับผมประมาณสักสามนาทีนะครับผมเดี๋ยวเรามาปิดท้ายด้วยหอมป้อมกันเลยครับผม
A few moments later.
ครับผมตอนนี้ก็ได้ที่แล้วครับผมเนาะสุกหมกพอดีแล้วครับผมต่อไปเรามาปิดท้ายด้วย หอมป้อมครับหรือว่าผักชีต้นหอมครับผมนี่ครับผม ซอยแล้วครับผม ใส่ไปเลยนะครับผมเพิ่มความหอมนะครับผมหอมป้อมผักชีนะครับผม หรือว่าต้นหอมด้วยนะครับผม ต้นหอมก่อนนะครับผม ผักชี ครับผม เสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับผมต่อไปเอามาคนกันเลยครับผมเพื่อหอมป้อมกระจายเลยครับผม นี่ความหอม สุดยอดมากๆครับผมหอมมากๆครับ เอฟ ซี ทุกท่าน อืม นี่ครับผมดูครับใส่น้ำมาเดียวนะครับผมนะครับ น้ำกระหล่ำมันจะออกเดียวนะครับผมดูครับ ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเอามาจัดจานแล้วเอามากินกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ครับผมเสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับผมคั่วกะหล่ำหัวโมนหรือว่าหัวเปิบเนาะใส่จิ้นควายแบบเมืองเมืองสูตรของเอซ่าครับผม เอฟ ซี ทุกท่านมาสอบข้าวสอบป่ามากินกันเลยครับผม หอมมากๆครับผมสุดยอด ครับสวัสดีครับผมเจอกับผมกับเอซ่าชวนแดกครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมคั่วกะหล่ำหัวโมนนะหรือว่าหัวเปิบเนาะคนเมืองเมืองว่าฮ้องกันเนาะ ใส่จิ้นควายครับผมตำพริกเนาะ แบบพริกแกงนะครับผมแบบเมืองเมืองเนาะใส่พริกแห้งกระเทียมแฮะกะปิเห็นนะครับผมแบบธรรมดาธรรมดาของสุดแบบเมืองเมืองเนาะใส่แป้งหวานรสดีฮะครับผมแล้วก็โรยด้วยหอมป้อมผักชีเนาะสุดยอดครับผมหอมมากๆ เอฟ ซี ทุกท่าน ครับผมก่อนอื่นครับผมผมขอขอบคุณนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านที่กดติดตามกด subscribe ผมนะครับผมบอกแม้ว่าต่างประเทศก็ดีย่างเช่นก็ดีหรือประเทศไทยก็ดีทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดผมขอกราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับผม มามากินกันครับ เอฟ ซี ทุกท่านโอ้หิวข้าวครับผม บรรยากาศค่ำคืนเนาะลูกกัดมาครับผมอืมคั่วกะหล่ำครับผม สักทีเพื่อใจกะหล่ำเหมือนว่าหัวเลี่ยมเนาะมันจะมีความหวานเนาะ แต่นี่ปีกะหล่ำหัวเปิบครับผมลองมาทำดูครับผม อืม อืม อร่อย ปกติปกติกินหมูเนาะสามจานเนาะ ให้ผมจะกินควายแล้วครับผม กินหมูนี่มันมีความมันนะ เอากินควายดีกว่าอร่อยดีครับผมแบบเหนียวๆนึกๆครับผม อืม เหมาะ นี่แบบคั่วเนาะน้ำกัดออกเดียวแล้วครับผมใส่น้ำมาเดียวแล้วครับ ถ้าหอบแกงครับผมทำอย่างหนึ่งครับผม พริกแกงก็เดียวกันนะครับผม แต่ มันจะหยาบอย่างนี้ครับผมมันจะละเอียดอย่างนี้ แต่ที่เราคั่วมันต้องหยาบหน่อยครับผม เหมาะแล้วแต่ สักตี้กะหล่ำหัวมนนะผมเปิดมาแล้วครับก็อย่าไปผัดเนาะใส่วุ้นเส้นใส่หมูสับเนาะ ส่วนน้อยนะเพื่อจะไปคั่วส่วนน้อยนะส่วนมากจะเป็นคนเมืองเมืองครับผมเพื่อมาคั่วกันอีกเนาะ ลำครับผมลองทำกันได้ไอซีครับ รับรองว่าติดใจ ผมทำกู้คลิปนะครับผม ไม่เคยตัดตอนนะครับผม ทำแบบตรงๆแล้วครับผมแต่ คือมันล่วงลัดไปได้ครับผมเนาะ แต่ มาขัดใหญ่อย่างหนึ่งครับผมผมมีอย่างใหญ่ผมใส่ทั้งหมดเลยครับผม ลองทำกันได้ครับผมอร่อย อืมน้ำมีความหวานเนาะของน้ำกะหล่ำเนาะ สุดยอดกลมกล่อมมากๆครับผม หาพริกเนี่ยนะครับที่เขาตำอืมกลมกล่อม โอ้โห เนื้อควายเนาะเราซื้อที่เป็นเอ็นมาจนนะ เป็นมันเนาะเอาแกงนะผมก็มาสุกนะเอาครบไป มันจะมีความหวานของเนื้อแบบ อร่อยมากๆ สดน้ำร้อนๆ อร่อยมากๆ ลำลำ <laughs> บ่อู้ประจ๋า <laughs> กินอย่างเดียวครับผม ไม่รู้ไปได้ครับผม อร่อยครับ อืม อร่อยแต๊ๆ ข้าวเป๋นกิโลก็เสี้ยงแล้วครับผม ยอด สุดยอด ภาคเหนือตอนนี้ครับผม มะนาวครับผม ฮ้อน ฮ้อนขนาดครับผม ขนาดวันที่หนึ่งแล้วนะครับ โอ้โห แม่วางซ้ำฮ้อนครับผม แดดจ้าครับผม ท่านดีใจเนาะ เอ้า จะได้กินข้าวจี่กับน้ำพริกตาแดงแล้วล่ะ เมื่อมันหนาว <laughs> ฮ้อนเนี่ยครับ อืม ข้าวจี่เนาะ ข้าวนะครับ ข้าวนึ่งเนาะ แป้งแบนๆ นะผม ข้าวจี่เนาะ ทาเนยนะครับผม แล้วก็ทาไข่แดงครับผม ใส่เนื้อหน่อยครับ เลาะเกลือหน่อย อืม ปิดท้ายด้วยพริกตาแดงครับเนาะ ปิ้งครับผม บรรยากาศแบบเย็นๆ นะครับผม ก็สุดยอด โอ้โห สมัยก่อนเนาะ โอ้ ประมาณซาวกว่าปี๋ละ ก่อนแม่อุ๊ยอยู่เนาะ ช่วงค่ำๆ มันทุ่มเนาะ ก็จะดังไฟหิงกั๋นเนาะ เพื่อจะมาสู่กั๋นเนาะ หน้าหนาวละ เป๋นข้าวหลามครับผม ข้าวหลามธรรมดานะครับผม คือเปิ้นแจ่กับน้ำอะไรเนาะ บอกข้าวหลามเนาะ มาสู่กั๋น ก็มาปี้น้องกั๋น มาหิงไฟกั๋นครับ อู้กั๋นไปครับ จี่ข้าวหลามไปครับผม ม่วนครับ แต่ตอนนี้ยายหม่อนบ่อยู่ละ คือเสียไปแล้วครับผม ก็เลยประเพณีนี้บ่มีแล้วครับผม ลูกหลานก็มีลูกมีเมียกั๋นหมดแล้วครับผม หน้าหนาวเนี่ยโอ้โหม่วนครับผม ขึ้นฮอดแต่ก่อนครับ อืม เหมาะมากๆครับครับผมไอซิวท่านหมดลงมาแล้วครับผมคั่วกะหล่ำหัวมนหรือว่าหัวเปิบเนาะใส่จิ้นควายแบบเมืองเมืองสูตรของเอซ่าหมดลงแล้วครับผมโอ้โหครับ โปรเรือสักอย่างครับผม เหมาะแต้ๆครับผม เอฟ ซี ทุกท่าน ลองทำกันได้นะครับผมก่อนอื่นผมขอขอบคุณนะครับผม ช่องทางนี้ผมขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดติดตามกด subscribe ผมนะผมไม่ว่าทางเพจยาซึ่งดีหรือประเทศไทยก็ดีทั้งเจ็ดสิบเจ็ดวัดผมขอกราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับผม ครับผม เอฟ ซี ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม กดแชร์ต่อๆไปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเนาะเพื่อให้ได้เป็นกำลังใจกับเอซ่านะครับผมเพื่อจะได้ มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม คลิปหน้านะก็ดีผมจะมาทำเมนูอย่างแบบเมืองๆเนาะ กดติดตามชมนะครับผมในช่วงท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ คั่วกะหล่ำหัวเปิบหรือว่าหัวมนเนาะใส่จิ้นควาย ลาตัวไปก่อนครับผมสวัสดีครับ สุดยอดเหมาะครับผมคั่วหวานพอดีมากๆน้ำกลมกล่อมสุดยอดเลยครับผมแบบเมืองเมืองสูตรของอีซ่าครับผม